สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สาวแฉ ถูกร้านกาแฟบางแสนไล่ออกจากร้าน หลังถ่ายรูปเมนูให้เพื่อนสั่งทางไลน์ สุดงง ร้านแจง สาเหตุมีพฤติกรรมเกินกว่าเหตุ กลายเป็นเรื่องดราม่าที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวที่ประสบพบเจอ หลังถูกร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ไล่ออกจากร้าน เนื่องด้วยสาเหตุที่ถ่ายรูปเมนูกาแฟส่งไปให้เพื่อนสั่งทางไลน์ ซึ่งใจความคร่าวๆระบุว่า เธอไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟ และเพิ่งรู้จักร้าน และแวะมาร้านดังกล่าวเป็นครั้งแรก หลังรู้ว่ามีกิจกรรมแจก cup sleeve ของศิลปินที่ชื่นชอบ โดยเธอใช้เวลาในการสั่งเมนูกาแฟเพียง เก้า นาทีที่อยู่ในร้าน ก่อนจะถูกพนักงานไล่ออกจากร้านอย่างไม่ไยดี ผู้โพสต์เล่าว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เธอถ่ายรูปเมนูกาแฟ ส่งให้เพื่อนและน้องทางไลน์สองคน แต่กลับถูกพนักงานชายในร้าน เข้ามาเตือนคล้ายต่อว่า บอกว่าเมนูกว่า สามร้อย เมนูถ่ายไม่หมดหรอก และเมื่อตนเลือกได้ รวมถึงน้องและพี่ที่คุยกันทางไลน์เลือกเมนูได้แล้ว ก็ถูกพนักงานชายเดินมาหยิบเมนูคืนไป และพูดว่า ผมว่าพี่หลายครั้งแล้ว ก่อนเชิญเธอออกจากร้านซึ่งเธอก็ได้ขอโทษพร้อมกับสอบถามว่าทำอะไรผิด หากเป็นเรื่องที่ถ่ายรูปเมนู เธอก็ได้มีการขอโทษ และยินดีให้ทางร้านดูมือถือเพื่อลบรูปได้ แต่กลับไม่ได้คำตอบ และยังคงยืนยันเปิดประตูให้ออกจากร้าน ทั้งนี้ทางเพจของร้านคู่กรณี ได้มีการเข้ามาตอบโต้เธอ พร้อมชี้แจงสาเหตุที่ไล่เธอออกจากร้าน เพราะเจ้าของโพสต์มีพฤติกรรมที่เกินกว่าเหตุ จึงจำเป็นต้องเชิญให้ไปใช้บริการร้านอื่นแทนอย่างไรก็ตาม หลังข้อความทั้งหมดถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเข้ามาตำหนิพฤติกรรมของทางร้าน ถึงแม้จะออกมาตอบโต้และชี้แจง แต่ก็ยังไม่เคลียร์ พร้อมกันนี้มีการแฉซ้ำว่า มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามารีวิวร้าน แต่ลืมสลับ account พบว่าเป็นเพจของทางร้านเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ